ตอนนี้เราเพิ่งไปตัดมานะครับ ใช้เวลาไป 25 นาทีนะครับ ตัดแบตยังไม่หมดนะครับ ร้อนรู้สึกว่า ร้อนมากดูอุณหภูมิครับ อุณหภูมิของแบต อยู่ที่ 58 องศา โอ้ ประมาณ 60 องศานะครับ สูงสุดนะ ตัว แกนมอเตอร์ก็อยู่ที่ 40 กว่านะครับ ตัวนี้ น่าจะประมาณ 45 ได้นะครับ ตัวนี้เราส่องไปที่ข้างในมอเตอร์นะครับ 50 องศานะครับ ตัวเคส หัว ชุดตรงนี้ ก็อยู่ที่ 40 กว่าถึง 50 นะครับ แต่ที่สำคัญก็คือมอเตอร์นะครับ มอเตอร์อยู่ที่ 50 นะครับ อันนี้ตัดมาแล้วก็เข้ามาเลยนะครับ อันนี้ตรงแกนกลางที่มอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ ราวๆ 40 กว่าถึง 50 นะครับ แต่แบตนี่ร้อนมาก นะครับ 60 นะครับ ร้อนจีเลยนะครับ ดูที่ขั้วแบต ขั้วแบตก็ นะครับ 49 50 เหมือนกันนะครับ แต่ที่ ดูที่ขั้วของแบตจริงๆเลยนะร้อนมากนะครับ สังเกตที่เซลล์ข้างล่างนะครับ อยู่ที่ 50 กว่าๆถึง 60 เลยนะครับ อยู่ที่ 60 ได้นะครับ ตอนใช้งานก็ไม่ควรนะครับ อย่างนี้ก็คือ จะต้องมีการปรับปรุงนะครับ ตัวระบบ เรื่องของความร้อนที่วิ่งในบัตรบาร์อาจจะเล็กไป หรือว่าการระบายไม่ดี หรือจะต้องสเปคแบตอาจจะจ่ายกระแสไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ ต้องเพิ่มสเปคแบตเข้าไป ส่วนตัวมอเตอร์ที่เราดีไซน์พัดลมก็ถือว่าดีขึ้น นะครับ 40 กว่า 50 ถือว่ารับได้ นะครับในทางปฏิบัติ นะครับ โอเคตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องอุณหภูมิ ที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ขณะใช้งาน นะครับ ร้อนเลย ข้างในเห็นไหมครับ ข้างในเป็นมอเตอร์นะ 47 นะ 50 ได้นะครับ 50 นะครับ 50 ได้ แบตเตอรี่ก็ 60 ได้นะครับ ร้อนนะครับแบตต้องปรับปรุงส่วนตัวนี้ นะครับ ถือว่าแก้ไขจุด เพิ่มรูระบายอีกนิดนึงก็น่าจะโอเคแล้วครับ แต่แบตไม่ได้ครับ จะต้องเปลี่ยน ลักษณะของแบตหรือว่าสเปคแบต ตัวนี้เป็น 6 แอมป์นะครับ 40 โวลต์ 6 แอมป์ ช่วงจ่ายกระแสสูงๆก็น่าจะราวสัก 30 กว่าถึง 40 แอมป์นะ ช่วงพีคหรือว่าช่วงติดโหลดหนักๆนะครับ จะถามว่า อุณหภูมินี่อะไร 20 กว่านะก็ น่าจะต้องมีการ ปรับปรุงเรื่องแบตเตอรี่นะครับ นะร้อนตัวนี้ 40 โวลต์นะครับ 6 แอมป์ นะครับ ไม่ไหวนะครับ ถ้าใส่ก็ต้องมีแบบนี้2ลูกนะครับ ใส่เข้าไป นะครับ ถ้าลูกเดียวอย่างเงี้ยไม่ไหวหรอกนะครับ ต้องมาเป็น2ลูก ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมแผนว่า จะอัพสเปคแบตนะครับแบตเตอรี่ นะครับ ซึ่งจะต้องใช้ตัวที่ discharge ได้ C rate สูงๆ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ 10C นะครับ ตัวเขา 4 แอมป์ 10C ก็ได้ถึง 40 แอมป์ ก็อาจจะทำเป็น 8 แอมป์นะครับ 8 แอมป์ ซึ่งอยู่ในเคสพวกนี้ นะครับ น่าจะไม่ร้อนแล้วก็สามารถใส่ busbar ได้อย่างเต็มที่นะครับ น้ำหนักก็ ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เปิดเครื่องก่อน ตัวนี้อยู่ที่ 40 โวลต์ 6 แอมป์นะครับ น้ำหนักของเขา ก็อยู่ที่ประมาณ 1 กิโล 1.2 นะครับ ถ้าเป็นระบบ 40 โวลต์ 8 แอมป์นะครับ 1.4 นะครับ 1.2 กับ 1.4 เพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าภายในเนี่ยก็จะมีช่องว่างให้แบตได้คลายความร้อนได้ง่าย แล้วก็มีการ เป็นเซลล์แบตที่สามารถ discharge ได้สูง C rate ถึง 10C นะครับ ตัวนี้ ก็จะสามารถใช้ประจุได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีช่องว่างให้แบตได้คลายความร้อนได้ นะครับ ซึ่งตัวนี้แน่นมากนะครับ ตัวนี้ไม่เหมาะ ตัวนี้แน่นมากนะครับ ก็มาลองดู เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับ นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น 21700 นะครับ เป็นของ ตัวอะไรไลซินหรือเปล่านะครับ ตัวนี้มีแบรนด์นิดนึงนะครับ ถือว่าเป็นของดี IR ต่ำมาก 7 มิลลิโอห์มนะครับ ขนานไปที่2ก้อนก็เหลือประมาณสัก3กว่าถึง4มิลลิโอห์มนะครับ3กว่ามิลลิโอห์ม ซึ่งก็จะต่ำดีนะครับ ก็จะจ่ายกระแสได้แรงดีความจุก็ได้8แอมป์ ก็โอเค น้ำหนักก็ไม่ได้แบกขึ้นมากนะครับ นี่ถือว่าแบตที่มีคุณภาพแล้วนะครับ ในระดับหนึ่งที่เราใช้เครื่องมือวัด ของเราที่เรามีนะครับ ด้วยขนาดและน้ำหนักที่เหมาะสม กับการตัดหญ้าก็ต้องไม่ต้องแบกน้ำหนักมากนะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับการทดลองวันนี้ ตัดหญ้าเป็นเวลา 25 นาที มอเตอร์ร้อน นะครับแบตร้อน แต่แบตไม่ไหว แก้ไขแบตก่อนนะครับ